สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเกมใหม่มาแรงบนสมาร์ทโฟนนะครับที่มีชื่อเต็มๆว่าเกม Summoner War Sky Arena นะครับเกมนี้ครับเป็นของค่าย Com2uS นะฮะค่ายนี้ก็มีชื่อเสียงทางด้านเกมบนสมาร์ทโฟนมาค่อนข้างมากนะครับสำหรับเกม Summoner War นี้ก็จะเป็นเกม3มิตินะฮะ รูปร่างน่ารักสดใสแบบนี้นะครับ monster มี ต่างๆมากมายเยอะแยะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ นี่ฮะ monster ก็จะมีเป็นเลเวลนะฮะแล้วก็มีระดับเป็นดาวตั้งแต่1ดาวถึง5ดาวนะครับ นี่นะฮะระบบการต่อสู้ของเกมนี้ครับจะเป็นแบบ Turn Based ครับ มีเป็นพื้นที่ต่างๆให้เราเข้าไปต่อสู้นะครับการต่อสู้ก็จะต้องใช้ Energy นะครับที่เป็นรูปสายฟ้านะครับ monster ต่างๆก็บางตัวนี้จะมี skill ที่เป็น leader นะฮะเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ การต่อสู้ก็นี่ครับ Turn Based ครับ จะมีทั้ง การต่อสู้แบบ เลือกที่ศัตรูนะครับ จิ้มที่หัวศัตรูก็จะเป็นการโจมตีนะครับแล้วก็ตรงมุมขวานี้ก็จะมี skill ต่างๆให้เลือกใช้นะครับซึ่ง monster แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้เราก็จะมีการเล่น auto ด้วยครับ การเล่น auto ก็ให้คอมพิวเตอร์มันโจมตีไปเองนะครับแล้วก็นั่งดูเฉยๆครับ สามารถปรับเป็นความเร็วได้นะครับ นี่ครับ ตรงด่านที่ผมเล่นนี่จะเป็นด่านบอสนะครับนี่ฮะ เวลาถึงบอสก็จะมี cutscene ให้ดูด้วยครับ สวยงามมากๆครับ นี่นะครับ บอสก็ จะเก่งนิดนึงครับ monster ของเราเลเวลสูงๆก็สู้ได้ง่ายๆนะครับ โจมตีเข้าไปครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับบอสตายลงแล้วครับ เมื่อชนะนะฮะหลังจบด่านก็จะมีของรางวัลนะครับเป็นหีบสมบัติสุ่ม item นะครับที่เราจะได้นะครับก็จะมีตั้งแต่ monster rune ต่างๆนะครับ ให้เรา ได้ใช้นะครับ ตรงนี้จะเป็นภารกิจ Daily Mission นะฮะภารกิจรายวันครับ เราก็สามารถดูได้ว่าภารกิจนั้นผ่านยังไงทำยังไงนะฮะ นี่ก็จะเป็นภารกิจปกติแล้วก็ Achievement นะครับ ตรงมุมขวานะครับจะมีค่าเงินในเกมครับซึ่งจะเรียกว่า Mana Crystal นะครับเป็นก้อนสีน้ำเงินเนี่ยแล้วก็จะเป็น gem ครับเป็น ที่ต้องเติมเงินมาหรือว่าได้จากกิจกรรมนะครับตรงนี้จะเป็นระบบเชิญเพื่อนครับซึ่งมันจะเชื่อมต่อกับ Facebook โดยอัตโนมัตินะฮะเราสามารถเชิญเพื่อนแล้วก็รับของรางวัลได้นะครับ50คนก็จะได้ rare monster นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น add เพื่อนในเกม add สูงสุดได้50คนนะครับสามารถส่ง social point ได้นะครับ ตรงนี้เป็น ในส่วนของ summon ครับ ก็คือการเสก monster ขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งสกอร์ต่างๆนี่ก็สามารถหาได้จากในเกมนะครับหรือว่าจะใช้เป็น social point ที่ ได้จากเพื่อนมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ gem ในการ เสก monster ขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีระดับบอกนะครับว่าใช้อะไรแล้วเสก monster ได้ระดับตั้งแต่กี่ดาวกี่ดาวขึ้นไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ power up ครับ คือ up level ให้กับ monster นะครับ เราสามารถเอา monster ที่เลเวลต่ำกว่า มาอัพให้กับอีกตัวหนึ่งได้ครับ ก็จะทำให้ monster ของเราได้ EXP มานะครับเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ไป power up ให้นะครับ ก็ เราก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นตัวต่ำๆก็อาจจะได้ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ แล้วอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นระบบ Evolution นะครับ คือเพิ่มดาวให้กับ monster นะครับ ซึ่งการเพิ่มดาวเนี่ย เราต้องมี monster ที่เลเวลเต็มก่อนนะครับ level max นะฮะ แล้วเราก็จะต้องใช้ monster ระดับดาวเดียวกันเนี่ย3ตัวในการ Evolution นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเลเวลเต็มก็ได้ครับ คือแค่ขอให้มันเป็น 3 ดาวเท่ากันก็พอนะครับ อีกระบบหนึ่งครับคือระบบ rune ครับ rune นี่เราสามารถหา drop ได้จาก dungeon ต่างๆนะหรือว่าในพื้นที่ต่างๆนะครับ ซึ่ง แต่ละ rune นี่ก็จะมีค่า status ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีการใส่เป็นเซตด้วย คือใส่ครบกี่ชิ้นก็จะเป็น set effect เกิดขึ้นมานะครับ เราสามารถตีบวก rune ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มความสามารถครับ เดี๋ยวจะบวกให้ดูนะครับ นี่การบวก rune นะครับ power up ครับ จากที่เห็นก็บวก4นะฮะ อันนี้กลายเป็นบวก5ครับ ตั้งทุกๆบวก3นะครับ มันจะมี สถานะค่าสถานะพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะ นี่ฮะ ค่า HP จากบวก3เมื่อกี้เป็นบวก5ฮะ ตีบวก6เรียบร้อยครับ ก็เป็นระบบ rune นะฮะ ตรงนี้เราก็สามารถดู skill ต่างๆของ monster เราได้ครับ ตรงนี้เป็นระบบ Awaken ครับ หรือแปลงร่างขั้นสุดยอดให้ monster นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ วัตถุดิบต่างๆ นี้จากใน dungeon พิเศษนะถึงจะ แปลงร่างให้กับ monster ของเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็น บ้านของเรานะครับ สิ่งปลูกสร้างต่างๆครับ ตรงนี้จะเป็น Magic Shop นะฮะ ซึ่งเราเล่นไปก็จะมีให้เราเหมือนกันนะฮะ เป็นร้านขายของนะครับ Magic Shop เมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตรงส่วนของ Arena ครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเกมนี้นะครับ คือระบบ PVP ต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับ นี่ครับ เราสามารถไปบุก บ้านคนอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็คนอื่นก็สามารถมาบุกบ้านเราได้เช่นกันนะฮะ เวลาเราไปบุกบ้านคนอื่นนี่เราจะ โดน tower ป้องกันนะฮะ ตรงมุมขวาบนนะจะมี tower charge อยู่นะครับ ถ้าชาร์จเต็มเมื่อไหร่ก็จะทำสร้าง damage ให้กับเรานะครับ อันนี้ก็ผมเลือกสู้กับผู้เล่นที่ มีระดับต่ำกว่านิดนึงนะฮะ จะได้ชนะง่ายๆนะครับ เมื่อเราชนะเราก็จะได้เป็นค่า PVP มาครับ แล้วก็ Glory Point ครับ Glory Point ก็ สามารถเอาไป แลกของต่างๆใน shop ได้นะครับ ก็จะเป็นของ item พิเศษนิดนึงครับ นี่ครับชนะแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น Mana Stone มาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น point ครับ PVP point แล้วก็ Glory point ที่ได้รับมานะฮะ เราจะต้องใช้ปีกนะฮะ ไม่ใช่ใช้ Energy นะครับ ใช้ปีกนะครับ ในการเข้า Arena นะครับ ตรงนี้จะเป็น dungeon ครับ ซึ่ง dungeon เนี่ยก็จะมีของ drop ดีกว่าพื้นที่ธรรมดานะครับ เราสามารถเช็คของ drop ได้ตรงกดตรง Item Drop Info นะฮะ เช่นเดียวกับพื้นที่ธรรมดาครับ เราจะสามารถดูได้ว่า drop อะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ความพิเศษของการ drop item ต่างๆ นี่จะดีอย่างหนึ่งครับ คือ rune จะมีทั้งหมด 6 อันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น rune ก็จะ drop อันบนก็คือ ด่านที่1นะฮะ ด่านที่ 2 ก็จะถัดมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีครบ 6 อันนะครับ ส่วนด่านบอสเนี่ยจะเป็นสุ่ม rune ทุกอันนะฮะระดับที่สูงขึ้นนะครับ นี่ครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเกม Summoners War นะครับ โหลดได้แล้วนะครับ ทั้ง iOS และ Android นะครับ ฮิตมากๆครับเกมนี้ใครไม่เล่นเชยมากครับสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ